การฟังธรรมะก่อนนอนเป็นกิจกรรมที่ดีที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายก่อนที่เราจะเข้านอนเพื่อให้การนอนหลับเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ และช่วยให้การเริ่มต้นวันถัดไปเต็มไปด้วยความสงบสุขใจวันนี้ขอนำเสนอธรรมะสั้นๆที่สามารถฟังได้ก่อนนอน เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อนและพร้อมที่จะรับพลังใหม่ในวันถัดไป ในชีวิตของเราทุกคนต่างก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ผ่านการเดินทางของชีวิตที่มีความท้าทายและการเรียนรู้ที่ไม่หยุดยั้ง หากเรามองย้อนกลับไปที่ต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตจะพบว่าแหล่งที่มาของมันส่วนใหญ่ มาจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ทั้งความคิดอารมณ์ และการปรารถนาไม่รู้จักพอ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้สิ่งที่เราต้องการแต่คือการรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีการยอมรับตัวเอง และคนรอบข้างด้วยความรักและเมตตาแม้ ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากและความไม่สมหวังเราก็ยังสามารถมีความสงบในใจได้หากเราปล่อยวางและยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็จะผ่านไป จิตใจที่สงบไม่ใช่การไม่รู้สึกแต่คือการรู้เท่าทันความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ให้มันควบคุมเราหรือทำให้เราเกิดความทุกข์เมื่อเรายอมรับมันเราจะสามารถปล่อยให้มันไปและไม่ให้มันติดค้างในใจเรา ทุกวันเราจะต้องพบกับสิ่งใหม่ๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนใจให้เป็นเหมือนผิวน้ำที่สะท้อนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนเมื่อใดที่ใจเราสงบจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้นและสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องได้ ก่อนจะนอนในคืนนี้ขอให้เราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นภาระในใจเราความเครียดความกังวลความเสียใจต่างๆให้อยู่ในอดีตและขอให้เราใช้เวลานี้ในการขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ที่เราได้รับแม้ว่าบางครั้งมันจะไม่ง่ายแต่ทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้ที่ทำให้เราเติบโต ให้เราหายใจลึกๆและปล่อยวางทุกความคิดทุกความรู้สึก ให้จิตใจของเราสงบพักผ่อนและพร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีกว่า การฟังธรรมะก่อนนอนไม่เพียงแต่ทำให้จิตใจเราสงบแต่ ยังเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการนอนหลับที่มีคุณภาพ และให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสงบ และพลังบวกในวันถัดไป เมื่อเราพูดถึงการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมแพ้ต่อความทุกข์หรือความไม่ดีที่เกิดขึ้น แต่การยอมรับหมายถึงการรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้นล้วนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกฎของธรรมชาติไม่มีสิ่งใดที่คงที่หรือยั่งยืนทุกความสุขทุกความทุกข์ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ในโลกนี้ เมื่อเราทราบว่าไม่มีสิ่งใดที่มั่นคงถาวรในโลกนี้เราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับสิ่งใดเกินไปการไม่ยึดติด ไม่ใช่การไม่แสวงหาความสำเร็จแต่หมายถึงการที่เราไม่ให้ความสำเร็จ หรือความล้มเหลวว่ามาควบคุมจิตใจของเราเมื่อเรามีความสำเร็จเราสามารถพอใจและขอบคุณในสิ่งที่ได้รับแต่เมื่อเผชิญกับความล้มเหลวเราจะไม่ยอมให้ความล้มเหลวนั้นมาทำให้เราหมดกำลังใจแต่จะมองมันเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น การทำจิตให้สงบก่อนนอนนั้นสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ปล่อยวางความคิดหรือปัญหาต่างๆที่เราเผชิญในวันนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ให้จิตใจพักผ่อนและเติมพลังให้กับร่างกายและจิตวิญญาณเพื่อพร้อมรับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึงเมื่อเรามีสภาพจิตที่สงบ และไม่ทุกข์มากเกินไปเราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใส และมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆต่อไป ทุกคืนที่เรานอนหลับคือโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ทำ ในช่วงเวลาที่เราพูดถึงการหลับและการตื่นนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูจิตใจและร่างกายของเรา หากเราสังเกตดูดีๆจะพบว่าในระหว่างที่เราหลับนั้นแม้ร่างกายของเราจะหยุดเคลื่อนไหวแต่จิตใจของเรายังคงทำงานอยู่จิตใจไม่ได้หยุดนิ่งเหมือนร่างกายเลย แต่กลับมีการเคลื่อนไหวไปตามความคิดและอารมณ์ต่างๆแม้ในขณะหลับ ดังนั้นหากเราฝึกฝนการให้จิตใจสงบในระหว่างที่เราจะหลับไป เราจะสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น การนอนหลับไม่ใช่แค่การฟื้นฟูร่างกายแต่เป็นการให้โอกาส ให้จิตใจได้พักผ่อน จากความวุ่นวายในวันนั้นการให้เวลาสำหรับการส่งใจช่วยให้เรามีความคิดที่ชัดเจนและมีพลังในการเผชิญกับวันใหม่ในระหว่างที่เราหลับจิตใจของเรากำลังได้รับการเติมเต็มจากการปล่อยวางสิ่งที่ค้างคาความเครียดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ถ้าเราเข้าใจการนอนเป็นการพักผ่อนจิตใจเช่นเดียวกับการพักร่างกายเราจะไม่เห็นว่าการนอนเป็นเพียงแค่การหลับไปเท่านั้นแต่เป็นการให้เวลาสำหรับการเยียวยาจิตใจการให้อภัยตัวเองและคนอื่นการปล่อยวางความโกรธความเจ็บปวดความเสียใจที่สะสมมาในวันนั้นและการเปิดใจให้ความรักความเมตตาเข้ามาแทนที่ในใจของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการนี้คือการฝึกฝนจิตใจให้เป็นกลางไม่เอียงไปในทางใดทางหนึ่งแม้ ในขณะที่เราเผชิญกับความยากลำบากหรือความลำบากใจสิ่งที่เราต้องการคือการไม่ยึดติดกับมันและไม่ให้มันส่งผลต่อจิตใจของเราความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเพียงการทดสอบความแข็งงอแกร่งของจิตใจเราการที่เราจะสามารถก้าวผ่านมันได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถในการปล่อยวางและการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือการปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นผ่านไปตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขหรือความไม่แน่นอนที่เข้ามาในชีวิตเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องดับไปไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไป ซึ่งเมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงนี้เราจะไม่ยึดติดกับความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้น แต่จะมองมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในกระบวนการของชีวิต ในชีวิตของเราทุกคนเมื่อเราเผชิญกับความท้าทายความยากลำบาก และความเจ็บปวดเรามักจะรู้สึกว่า เราไม่สามารถจัดการกับมันได้หรือรู้สึกสิ้นหวังแต่อย่าลืมว่าความทุกข์เหล่านั้นเป็นแค่การทดสอบหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับมัน การตัดสินใจที่สำคัญคือการที่เราจะเลือกที่จะเรียนรู้จากความทุกข์นั้น และไม่ปล่อยให้มันทำลายความสงบในใจเรา ก่อนที่จะเข้านอนในคืนนี้ขอให้เราระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้ทำในวันนั้น ทั้งการกระทำที่เล็กๆน้อยๆที่ช่วยสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนอื่น ขอให้เราหยุดคิดถึงสิ่งที่เราไม่มีและหันมาขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เราอาจจะมีสิ่งที่อยากได้หรือสิ่งที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย แต่อย่าลืมว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราไม่มีแต่เป็น การรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เมื่อเรามีความพอใจในสิ่งที่มีแล้วจิตใจของเราจะสงบ และมีความสุขได้ โดยไม่ต้องรอให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตถ้าเรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตคือการเรียนรู้แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเราก็จะเห็นว่าทุกประสบการณ์ในชีวิตมีคุณค่า และทำให้เราเติบโตขึ้น ความสงบในใจไม่ได้เกิดขึ้นจากการหนีหายจากโลกภายนอกแต่เกิดจากการที่เรารู้จักตัวเองรู้จักความคิดของเรารู้จักอารมณ์ของเรา และเรียนรู้ที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้น มามีอิทธิพลต่อเราเมื่อเรามีความรู้สึกสงบและมั่นคงในใจแม้จะเจอปัญหาหรืออุปสรรคเราจะสามารถรัก